เดี๋ยวไอ้สัส นะจ๊ะเบเบ้
นี่เกมแนวไหนวะเนี่ย
Welcome Overpay Game มืดเหมือนอนาคตกูอีกแล้วไง
อะไรอะเลี้ยว ไป
เอ้าไอ้เหี้ย
อ้าว ไปไปปลดคันโยก
ไม่น่าใช่
นี่เราเคยเล่นกันแล้วด้วยนะ
ไม่รู้ คุ้นๆแต่ว่ากูอัลไซเมอร์ละ
เราอยู่ไหนกันดี เฮ้ย
อ้าวเรียบร้อยกูลงมาแล้วตายห่าไปดิ
อะไรอะ
ตายกับมันข้าง
รอด อ้าว ก็ตาย ไปเริ่มใหม่
เฮ้ยไอ้เหี้ย นั่นเรียบร้อยไอ้เหี้ยโดนทดลองแดกเข้าไป ไม่ใครไฟมาไหม
เกมอะไรวะเนี่ย อันนี้ต้องทำอะไรยังงงอยู่เลย มันต้องไปอยู่ในเนี้ย แต่ว่ามันจะปิด
โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟแล้วคือแจ่มจ้า เฮ้ย นี่ไง
ดีกดวาวทันในชิบหาย
นั่น
นี่อะไร
นั่น
บีบเหรอ
โอ้ ไอ้ไส้แตกไอ้สัส
อ้าว
ไส้แตก
แล้วทำไมไม่รอดวะเนี่ย
ก็อยากเข้าไปนั่นแหละ
เออวะ
นั่นนี่เรียบร้อยไอ้เหี้ยโดนแดกเข้าไป
โอ้ my god มึง อ้าว
เฮ้ยเหี้ย
อะไรวะเนี่ย
มิลเลเซอร์บัง
กระโดดลงไปก็ตาย ยิงไปไหนต่อ
นี่ไง อ่าฮ่าฮ่าอุ้ย มาครับกดพร้อมกัน สามสองหนึ่งอ่าเรียบร้อยไปไป โง่ตายแล้ว
อิบอิบกว่าละ เอาไงดี
จุ่มแม่งเลยเปิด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 แม่งทุกอันอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งเลื้อนจัดเลย
เป็นไงเราเปิดแม่งทุกอัน
ไอ้แม่ง แล้ว
อิงอิงอิงไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยเลย
ไม่ทุกอัน เอาอันเดี๋ยวกูกด
เออ
เรียบร้อยลาก่อน
เฮ้ยเหี้ย
กูสงสารเพื่อนอีกคนนึงอ่ะ
เสียงมีด
เราเล่นไม่เท่าไหร่เว้ยแต่เพื่อนอีกคนนึงกูแบบไอ้พวกเคี้ยนี่
no อุ้ยเออท่ากู มันเป็นกูต้องแอนทุกท่าแล้ว มันบอกกดสี่ นั่นไม่รอดเลยป้าครับผมยิงเออมึงรู้ท่ากูตายดิ
อะไร อ่ะ เมื่อกี้มึงกดอันซ้ายสุดปะ
กูไม่ได้กดอะไรเลย ต้องกดซ้ายสุดนะ โอ้โหเหี้ย
มึงกดอันไหน
กดซ้ายสุด
กดลองกดอันที่สอง
เคยกดไปแล้ว
ยังกูยังไม่ได้กด เอ้า
เอ้าไอ้เหี้ยตอนนั้นกูกดมันมาแม่งนั่นแล้ว
นี่ไง มาแล้วนี่
ไปครับทุกคน
กดจะผ่านไอ้เหี้ยกดอันผิดไม่ทุกอัน
อุ้ย โชคดี โอ้
ฮะ
ยเหี้ย เละเป็นขี้
พอเราจะถูกกันเมื่อกี้ผิดทุกอัน ยิงโดนยิงอีกแล้วเหรอ
ไม่โดนไม่โดนหลบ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 
ฉันไม่อยู่ไหน
อยู่บ้าน
เฟซกูเปีย ฮะ
นั่น เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
กูไปละกูไปละ
อ๋อ
<laughs> มีคนเสี่ยงตาย
แล้วเปิดประตูไงวะ
เอ้าไอ้เชี่ยชิบหายแล้ว อะไร
อิงอยู่ไหนอะ
อยู่ในห้องเนี้ย เฮ้ยเหี้ย พักก่อน
เอ้าไอ้สัตว์
โอ้ย โอ้ยอาย <laughs> ขับรถแง่แง่หัวไม่อะอยู่ในห้อง
ห้องไหนอะข้างบนเหรอ
นี่ออกมาแล้วใช่ ไม่หยิบมาเอ้าไอ้เหี้ยกูโดนแก
ห้อง
ไอ้จัดก่อนไม่ทันเหี้ยโดนขังรอบนึง
อ่า
เออเท่านั้นแหละ แล้ว
แล้วกูต้องทำไงอะ
เอ้าไอ้เหี้ยกูตายเฉยเลยยิบแม่อ๋อตรงมีดนี่ว่ามีดตกลงมาใส่หัวนี่ ไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ย อีเพื่อนเวน
เข้ามาแล้วยังไงต่อ
เฮ้ย นี่มึงก็ตายอันนั้นแหละ ข้างในนี้ต้องทำยังไงนะข้างในนี้ น้อยจะทำยังไงต่อเพื่อนหาย
เอ้า โอ้ยใบมีดหล่นใส่หัวกู
อย่างแรงอะ
ต้องทำไงถึงจะ ต้องทำไงถึงจะรอดอ่ะ
ห้ามโดนมีดอะแค่นั้น
โอ้ ต้องกดอะไรอะ
ห้ามโดนมีด
โอ้พระเจ้า
เฮ้ยไอ้เชี่ยนี่บึกเอาไงอุ้ยมอไซค์สัตว์เพื่อนขึ้นยังไงก่อน
ทำไงก่อนห้ามนี้
ขึ้นขึ้น เอากูปีนขึ้นนี้แม่งเลย ไปครับรถไต่ถัง ไปทำการไต่ถังในนี้นะครับ ไอ้นี่ไง รถไต่ถัง
มีดเหรอมีดอยู่ไหน
รถไต่ถัง เฮ้ยเหี้ยเหยียบไป น้องมึงทำอะไรตรงนั้นวะตา
ฮะ
น้องมึงทำอะไรตรงนั้น
ทำไมอ่ะ
เขาประตูอยู่ตรงนี้ฮะ อยู่ในห้องนั้นห้องที่โดนขวานอะ
เอ้า กูโมโห
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยประตูเปิดแล้ว เว้ยจริง
ห้องไหนนะ
ไอ้ห้องที่มีขวานอะ มันใกล้ทางเข้า ใกล้ทางที่เราเข้ามา
อ้าว ต้องรีบเข้าเหรอ
ไม่มึงต้องให้มันขึ้นไปก่อนขวานอะ
เข้าแล้วเข้าแล้ว แล้วยังไงต่อมาห้องนี้เราทำอะไร
อืม มึงเดินตรงที่มีมอไซค์อะมึงขึ้นข้างบนแล้วมึงก็เข้าไปนั่นน่ะที่เหมือนใต้ถังอะ เหมือนรถไต่ถัง
เอารถไต่ถังเข้าไปในไหนอ่ะ
ไม่ได้รู้ไงมันไม่นั่นอะไรเข้าไปมึงก็หาทางขึ้นไป แล้วเข้าไปในนั้น
อ๋อ
มึงก็กดมาไอ้กดดู
แต่กูจะขึ้นยังไงประเด็นอ่ะอ๋อบันไดตัด กูต้องขึ้นมอไซค์เหรอ
ไม่มึงต้องลงในนั่นดิในท่อไอ้รูนั่นอะไอ้ใหญ่ๆอะ ลงไป
กูลงแล้ว
ลงเข้าไปแล้วกด
กดอะไรวะ
อ่ะข้างข้างในนั้นมันจะมีให้กดดู ลงไปใน
กดแล้วกดไม่ได้
ลงไปในนั้นมันประตูจะเปิด
กูลงมาในถังแล้วแต่มันไม่มีอะไรให้กดเลยอะ
กูกดอันมันมีให้กดไม่ใช่เหรอ กดไปแล้ว
ของกูไม่มี
เอาแต่กูมีแค่นั้นแหละ
What มันไม่มีให้กู
เฮ้ยเฉีย ห้า
กดแล้วกดไม่ได้
ไม่เอาเรียบร้อย
มึงบั๊กเหรอ
มา
เกมบั๊ก เออมันบั๊กจริงๆนะมันไม่มีให้กดอ่ะ
อ้าวเว้ย my gosh
หรือกูต้องกดอ่านเทปก่อน
ไม่รู้ดิ
ยังไม่มีเหมือนเดิมเพื่อน
อ่ะ
มันบั๊ก
พี่เหี้ย เละตุ้มเป๊ะอะไรเละตุ้มเป๊ะ
เพื่อนคนไหนก็ได้นะครับช่วยคนประสบภัยอย่างกูด้วย กูไม่สามารถขึ้นรถไต่ถังได้
เอ้า ผ่านแล้วเหรอ
จบแล้วเหรอ
จะแค่นี้แหละ